Hotline Thailand.
คุณผู้ชมคะพยาบาลเป็นอีกวิชาชีพหนึ่งที่ต้องเสียสละเพื่อผู้อื่น และก็ต้องพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา พยาบาลในยุคไทยแลนด์ 4.0 นั้นจะต้องรับบทบาทเช่นไร สมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยก็จัดให้มีการประชุมวิชาการ วันพยาบาลสากลประจำปี 2560 ขึ้นค่ะ เราจะไปติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ
ข่าวดีมีให้ดูสนับสนุนโดย
New Corolla Altis So Excited Ever.
ช่วงนี้เราไปชมกิจกรรมการประชุมวิชาการวันพยาบาลสากลประจำปี 2560 โดยสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีค่ะ ทั้งนี้ด้วยเหตุผลทุกวันที่ 12 พฤษภาคมของทุกปี สภาพยาบาลระหว่างประเทศได้กำหนดให้เป็นวันพยาบาลสากล เพื่อเป็นการสดุดีและเชิดชูคุณงามความดีของมิสฟลอเรนซ์ไนติงเกลผู้ก่อกำเนิดวิชาชีพการพยาบาล และเป็นบูรพาจารย์แห่งการพยาบาลที่ทำคุณประโยชน์อย่างมากมายให้แก่มวลมนุษย์ จนได้รับการยกย่องให้เกียรติในระดับโลกในภาพของสุภาพสตรีแห่งดวงประทีปรวมถึงเจตจำนงให้เป็นวันที่พยาบาลทั่วโลกรวมพลังร่วมมือกันจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์แก่สาธารณชนภายใต้หัวข้อหลักของการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาสุขภาวะและระบบสุขภาพในแต่ละปีรวมถึงมีการประกาศเชิดชูเกียรติพยาบาลดีเด่นทั่วประเทศในสาขาต่างๆอีกด้วยค่ะ
วันพยาบาลสากลเนี่ยตรงกับวันที่ 12 พฤษภาคมของทุกๆปี แต่ว่าในปีนี้นะคะเนื่องจากว่าเป็นการทูลเชิญพระสมเด็จพระองค์โสมสวลีพระบรมราชธิดามาตย์เนี่ยนะคะเสด็จมาเป็นองค์ประธานเพราะฉะนั้นการจัดงานครั้งนี้เราก็เลยมาเริ่มมีกิจกรรมกันตั้งแต่วันที่ 2 พฤษภาเป็นต้นไปนะคะเรายังมีเรื่องของการ เชิดชูเกียรติสำหรับพยาบาลนะคะที่ได้รับรางวัลในสาขาต่างๆตลอดระยะเวลาของการทำงานมา ยาวนานแล้วก็ได้รับการยอมรับในสังคมนะคะว่าได้ทำคุณประโยชน์อย่างไรบ้าง แล้วก็ที่สำคัญนะคะในวันนี้เนี่ยนอกจากมีการเชิดชูเกียรติของพยาบาลแล้วเนี่ยเราก็ยังจะมีเรื่องของนิทรรศการนะคะแล้วก็นวัตกรรมต่างๆที่พยาบาลทั่วประเทศเนี่ยนะคะได้มีการสรรสร้างผลงานต่างๆนะคะเพื่อ ทำให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพพลังแห่งการขับเคลื่อนเพื่อความยั่งยืนของสุขภาพของประชาชนทั่วไปตามนี้เลยค่ะนะคะนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยในวันที่ 12 พฤษภานะคะเรายังจะมีการจัดวันพยาบาลสากลกันเกิดขึ้นทั่วประเทศตรงนี้ก็เพื่อทำให้เห็นถึงพลังของการเปลี่ยนแปลงคือพลังของพยาบาลนะคะที่จะทำให้เกิดการขับเคลื่อนในเรื่องของสุขภาวะทั่วๆไปค่ะ
การประชุมวิชาการวันพยาบาลสากลในปีพุทธศักราช 2560 สภาพยาบาลระหว่างประเทศได้กำหนดหัวข้อสำหรับวันพยาบาลไว้ว่า พยาบาลเสียงแห่งพลังนำความสำเร็จสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อให้ผู้บริหารองค์กรพยาบาล ผู้บริหารสถาบันทางการพยาบาลและพยาบาลระดับปฏิบัติการในทุกภาคส่วน ได้ร่วมกันรวมพลัง เพื่อรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาที่ส่งผลต่อสุขภาพ และความเป็นอยู่ของประชาชนโดยรวม รวมถึงการสร้างคุณค่าในงานพยาบาล และการสร้างเครือข่ายกับสาขาวิชาชีพอื่นๆ จนเกิดความสำเร็จในความเข้มแข็งของระบบสุขภาพที่ยั่งยืนนอกจากนั้นการประชุมวิชาการวันพยาบาลสากลในปีนี้ ทางสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย ได้มีวาระสำคัญยิ่งที่สมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย ก่อตั้งครบ 90 ปีในปีนี้ค่ะ จึงได้มุ่งเน้นในเรื่องของการนำเสนอผลงานของทางสมาคมและเครือข่ายวิชาชีพที่มีการพัฒนาและเกิดประโยชน์ต่อระบบสุขภาพมาอย่างต่อเนื่อง แนวทางการสร้างเครือข่ายเพื่อการสร้างพลังที่เข้มแข็ง รวมถึงมุมมองแนวคิดเกี่ยวกับการพัฒนาวิชาชีพ ด้านการศึกษา การบริการ การวิจัย ความเป็นผู้นำทางการพยาบาล และการเข้าสู่ตำแหน่งในวิชาชีพ เพื่อให้พยาบาลมีพลังที่เข้มแข็ง ร่วมกันเปล่งเสียงแห่งผลงานอันดีงามที่ยาวนาน เพื่อให้เกิดเสียงแห่งพลังนำความสำเร็จสู่เป้าหมาย ในการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป
เนื่องจากว่าในวันพยาบาลสากลของทุกปีเนี่ยสภาพยาบาลระหว่างประเทศเนี่ยนะคะจะกำหนด แนวทางหรือว่าธีมของการจัดงานไว้นะคะ ปีนี้เนี่ยได้กำหนดไว้ว่า Nurses a Voice to Lead Achieving the Sustainable Development Goal ซึ่งเราแปลเป็นไทยว่าพยาบาลเสียงแห่งพลังนำความสำเร็จสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งอันนี้หมายความว่าเราต้องการให้พยาบาลทั้งประเทศ จริงๆแล้วต้องทั่วโลกนะคะ แต่เราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเราก็ทั้งประเทศ เพื่อจะรวมพลังกันทำให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดี ซึ่งพยาบาลนั้นเป็นบุคลากรในทีมสุขภาพที่มีจำนวนมากที่สุด แล้วเราทำงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ จะเห็นว่าพยาบาลเราทำงานด้วยความเสียสละ ทำงานด้วยความ เห็นแก่ประโยชน์ของ ประชาชนเป็น สำคัญเสมอนะคะ เราไม่เคยคิดถึงตัวเองเลย เพราะฉะนั้นในการจัดงานวันนี้เนี่ยเราก็หวังว่าพยาบาลทั้งประเทศเนี่ยจะได้ แสดงออกซึ่งพลังให้เห็นถึงความสามารถทั้งในด้านการบริการ การศึกษา การวิจัย นวัตกรรมต่างๆ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็ได้มีการยกย่องเชิดชูเกียรติพยาบาล ทั่วประเทศในวันนี้ค่ะ
บุคลากรพยาบาลเป็นบุคลากรกลุ่มใหญ่สุดนะคะ ในบรรดา ผู้ประกอบวิชาชีพทางสุขภาพนะคะที่ให้บริการทางสุขภาพอยู่ในประเทศนี้ เรามี บุคลากรพยาบาลที่ทำงานอยู่ทั่วประเทศเนี่ยนะคะ ถึง เกือบ 200,000 คนค่ะนะคะซึ่งก็นับว่าเป็นพลังอันยิ่งใหญ่นะคะสุขภาพเนี่ยเป็นศูนย์กลางของ เกือบจะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะการที่มีสุขภาพอนามัยดี ประชาชนมีสุขภาพอนามัยดีเนี่ยก็จะสามารถประกอบภารกิจอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจด้านสังคมและด้านอื่นๆเนี่ยนะคะที่จะทำให้ คนกินดีอยู่ดีคนมีคุณภาพชีวิตนะคะนั่นก็คือเป้าหมายที่ รัฐบาลไทยเนี่ยได้กำหนดว่าเราจะผลักดันพัฒนาประเทศนี้ไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนเนี่ยนะคะนั้นจึงอยากจะเรียนว่าพยาบาลจะเป็นพลัง สำคัญพลังหนึ่งนะคะที่จะผลักดันให้ บรรลุเป้าหมายอย่างดังกล่าวแล้วเนี่ยได้ค่ะอยากจะฝากต่อสังคมนี้และฝากต่อผู้ที่เกี่ยวข้องทุกด้านเนี่ยนะคะว่า พยาบาลควรจะได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าตอบแทนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สวัสดิการต่างๆนะคะทั้งนี้นี่เพื่อจะทำให้พยาบาลเราเนี่ยสามารถที่จะปฏิบัติภารกิจนะคะเพื่อจะผลักดันให้นโยบายของรัฐในด้านสุขภาพบรรลุเป้าหมายได้อย่างแท้จริงแล้วก็มีศักยภาพสูงสุดค่ะ
โดยผู้เข้าร่วมการประชุมจะสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการงานทางการพยาบาลในบริบทต่างๆจนเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล ส่งผลให้เกิดความสำเร็จตามเป้าหมายที่ได้วางไว้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน
Hotline Thailand.